ดีกว่าไป
ผักเก็บผักเก็บผัก
โป๊ะปุงโป๊ะปุงโป๊ะโป๊ะปุงโป๊ะ
เท่าไหร่นะฮะ
เดี๋ยวผมปลูกเดี๋ยวผมปลูกผมช่วยปลูก
สองร้อยแปดเก้า
เฮ้ยมันเรียกมันเรียกรถยังไงวะกูลืมอ่ะ
รอรอรอต้องมีน้ำมันก่อน
รอน้ำมัน
มันต้องมีปั๊มน้ำมันก่อนต้องมีน้ำมันมา
เออเดี๋ยวก็เบื่อไม่เอาไม่เล่นหรอก
แย่ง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 
เราเราปลูกหาตังค์ก่อนเราปลูกหาตังค์ก่อนไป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 
อ๋อลืมลืมลืมน้ำมันไม่เล่นนานจัดเออเลย
เฮ้ยเราทำ quest เราทำ quest
ทำไมเป็นฉันคนเดียวที่ไม่มีเกมนั้นเนี่ย
แครอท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  peanut peanut มียี่สิบอันแล้ว peanut ขอ peanut
รดน้ำครับรดน้ำ
กับข้าวครับกับข้าว
ตามมาแล้วจ้ะ
เราต้องทำ quest นะเอาปลูก
เพราะเราอยากเล่นจี
ปลูก
ที เอ อ่ะขอเล่นด้วยดิ
ถั่วแล้วปลูกถั่วถั่ว ปลูกถั่ว
อ้าว
น่าสนใจ
ครับ
เฮ้ยแรกเลย
จะสอนเล่น
ถั่วครับ
ตอนคือ
ไม่กดคิวเฮียอะไรเลยนะทุกคนนะ
ถั่วครับปลูกถั่วปลูกถั่ว
ไอ้ยตอนนี้เปิดตอนนี้ปลูกแครอทใช่ปะ
ทำไมปลูกถั่วไม่ได้วะ
เลยปลูกเลยปลูกเลยถั่วใช่ฤดูกาลมั้งวันนี้ฤดูใบไม้ผลิ
ไล่รดน้ำปลูกเลย
ปลูกให้หมดปลูกให้หมด
โหอะไรวะซิตี้สกายเราเล่นไปยี่สิบชั่วโมงแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยหมาช่วยทำเฮียอะไรหน่อยดิสัตว์
แต่ ก็นั่งโง่เลย
โทษทีครับทุกคนโทษทีโทษทีโทษที
อะไรเยอะวะ
ที่ผมแบบหัวร้อนไปหน่อย
ไม่โฟกทำไมทำไมตอนนั้นเราถึง refund ไปวะโฟก
ตาบอกว่า
ตอนนี้ปลูกผักกาดปะ
ไม่ ไม่มีใครอยากเล่นไง
ปลูกปากกาแล้วครับปลูกไปเลยปลูกไปเลย
เชื่อเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเหมือนคราวก่อน
เป็นก็เป็นเถอะไม่เป็นไรหรอก กู refund ไม่ได้แล้ว
ทำไมอะชั่วโมงเกินนะ
ใช่
วันเกินสิจ้าน้อง
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวซื้อมาวันไหนเนี่ย
ไม่ ซื้อตั้งนานแล้วตั้งแต่นี้
อะไรเนี่ยอ๋อลอง season เหรอ
อ๋ออันนี้อันนี้คือโฟกไม่ได้ refund ใช่ปะ
คือกูรีไม่ได้แล้วไงตามัน
อืม
อ๋อ เรา
ก็บอกว่า
ปลูก
รีไปได้
รีฟันไม่ได้แล้ว
แคคตัสนะฝั่งนี้เราปลูกแคคตัสนะ
เอ้ยเรา refund Team Fortress ได้ปะวะ
<laughs>
เกมเกมฟรีครับเกมฟรี
ผมขายชั่วโมงครับผมเล่นมาเป็นพันชั่วโมงขอสักร้อยสามสิบก็พอ
เกมฟรีมึงจะ
ปลูกแครอทแครอท
สิบชั่วโมงสิบชั่วโมงบาทอะไรเงี้ย
แครอท
เล่นไปพันหนึ่งร้อยสามสิบก็แบบ
ตังตังตัง
ร้อยสิบสามอะไรเงี้ย
ไอ้บูแม่งโล่ตังว่ะ กูก็สามสิบอะบูขอโทษทีนะ
ขอถั่วนะ
ปลูกปลูกแครอทปลูกแครอทปลูกแครอท เฮ้ยภูเขาจะทำเป็นทางโอ้โหภูเขาทางมึงใหญ่เกินเนาะ
เอ้ย ไปละ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
A B C D
ไอ้ บูมเราจะทำเป็นทางบูมไม่ได้ทำเป็นไร่ทำเป็นทาง
E กัน
กูจะทำเป็นทางทำเป็นไล่ไล่ทางไล่ทางทางไล่
ทำเป็นสวน ทำเป็นสวน
เออเกินไปแล้วเออเกินไปแล้วเนาะทุกคน
ทำเป็นสวน ทำเป็นสวน เดี๋ยวเห็นต้นใหญ่
ทำเป็นที่ราบต้นไม้ ย้ายต้นไม้ไหมย้ายต้นไม้แม่งเลย
ผมเล่นเป็น
ย้ายต้องย้ายเนี่ยย้ายเงินเนี่ย
ตัว ตัวมืดๆอะครับผมเล่นตัวมืด
ย้ายเงินเนี่ย
ย้ายเงินไปตรงรถย้ายเงินไปตรงรถ
เจ๊
ๆโอเคโอเค
เออย้ายเงินไปตรง
เที่ยหมาใครวะตามกูได้
ก็หมามึงไงเฮียจะหมาไงอ่ะ
อ๋อ
เออจังเนาะ
ไอ้นี่มันเลยจริง
โอ้แต่เล็งแม่งเล่นเวลสามสิบแล้วอะเล่นไม่
น้องน้องกูเล่นเนี่ย
น้องเหรอ
อุ้ย
ลองเล่น
คิดเลยอ่ะ
เอา
เฮ้ยบูมเมื่อไหร่จะมีน้ำมันวะเร็วๆเนี่ยไม่ไหวแล้วอ่ะการรดน้ำทีละ
ดูดิมันเท่าไหร่อะดูดิ
มัน มันประมาณหนึ่งโบได้มั้ย น้ำมันมันต้องเวล up ด้วยเวลบ้านอะ up ด้วยมันจะมี
เฮ้ยเรา quest มีป่ะ quest อะไรวะ ดูดิ
ส่งไอ้โฟกเข้าโรง
ดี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 
อ่าน้ำมันมันต้องเวลสิบห้าต้องเป็นบ้านเวลสิบห้าก็ทำให้ก็ปลูกไปเรื่อยๆ
น้ำมันก็แสดงว่าไม่ใช่น้ำเรา
มามากูว่ากูว่า
อะไรนะไม่ดีเลยกูกูเน็ตไม่ค่อยดีว่ะกูเน็ตไม่ค่อยดีเลยวันนี้แล้วสามบีบีมัน
เน็ตกูว่า เน็ตดี เออ
เออ
แหกตัวไหวปะ
เออ กระเป๋าอย่างหล่อกูชอบชอบแว่นว่ะ
เฮ้ยฤดูร้อนแล้วปลูกถั่วปลูกถั่วปลูกถั่ว
เออ หัวฮะทำ
ฤดูร้อนใน
quest ทำ quest ทำ quest ฮะทำ quest
ใครมันใส่ยุทธสูตรจำสวนโคตรโคตรก็เต๋ออะ
กูกลัวกลัวคนมาเผาสวนนะมีอะไรมาเผาสวนนะแบบเผาเลย
เฮ้ยจริงเหรอถ้าเผาสวนเราจะซื้อเกมเลยนะ
หน้าตา
เฮ้ยเดี๋ยวมีไก่อะเขาแถมไก่
ไอ้โไอ้ตานี่ว่าผมมีตาในเกมด้วยว่า
เฮ้ยไอ้ตาอ้าวตา
อย่างหล่อ
อะ
ให้อาหารให้อาหาร
เลยอะ
ไก่ไง
เออได้แต่น้องงี้เออ
เออ
โอ้ยเฮียเวทแดดแล้วแสบตาไอ้สัส
เอาเอาเอาแล้วไปมองแดดทำไมอย่าอย่าอย่า
โอ้
เบอร์เบอร์
เหี้ย
โง่เออโดนด่าไปดี
ปลูกถั่วดิไอ้เหี้ยจะปลูกทำเหี้ยผักกาดเนี่ย
เออจะแดกเลย
แล้วมึงจะไล่ให้ไปถึงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ครอบคลุมไงมึงไม่เห็นเหรอเล่นนานๆมันจะใหญ่ๆเราต้องมาสร้างทางใหม่เว้ยน่ะไอ้เหี้ยแล้วคนลำบากอ่ะคือคนรดน้ำเว้ยเออแม่งไม่มันเลย
ถั่วถั่ว ถั่วครับถั่วถั่ว
เราค่อยมาเก็บเกี่ยวรอให้มันงอกโต
ไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ
รอของโตนะตอนนี้ ไอ้ห่าเอ้
แค่ปลูก
ย
แค่ปลูกถั่วยังตังค์ไม่พอไอ้ที่มึงจะแย่งรถทำไม
ถ้ากูลดก่อน
พอครับ อ่ะ
นะครับ พอครับ
อันนี้ก็
พอครับ ขออีกครับ
เฮ้ยตกปลาปลาได้ปลาได้ปลา
งั้นเดี๋ยวจะใช้ก็มาหยิบเอานะ
ครับ
เฮ้ยได้เงินแล้วเพื่อน
รีบบอกอยาก
ไอ้เหี้ยเออเราปลูกต้นแอปเปิลกันดีกว่า แอปเปิลมันทำมันทำให้เวลบ้านขึ้นง่ายเว้ย
โทษทีเพื่อน
ปลูกแอปเปิ้ลปลูกแอปเปิ้ลปลูกแอปเปิ้ล
มีมาโครป่ะ
มันเล่น macro ไม่ได้นะโทษที
ตกลงน้ำเนี่ยไอ้เหี้ยต้องการมากเลย ว่ามัน
อ้าวเต็มแล้ว
รวมเออขนาดแค่เกมฟาร์มยังต้องเล่น macro เลย
ตังค์เหลือสิบสามบาท เนี่ย ตังค์เหลือสิบสามอ่ะ
ไอ้บูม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 บูมบูมบูมดูนี่ดูนี่
ไอ้เหี้ยใคร ฮะ อะไร
เหนื่อยเอ้า
นานา
เหนื่อยวะโอ้ยเหนื่อย
เหี้ มันกดท่าทางไงวะเล็ง
เล้งกันนะเล้งกันนะ <laughs> เออ
มันกดมันกดโชว์ท่าทางไงวะเล็ง
เลขหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
อ๋อ
อะไรไอ้นี่ง่วงอ่ะไอ้เหี้ยเพิ่งตอนเช้าอ่ะ
เล็ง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 
เออ
เก เก
ไอ้ยต้องต้องแต่งเป็นตัวผู้หญิงก่อนนะ แล้วมันแต่งงานได้ป่าว
โอ้แคคแคคตัสเยอะมากเพื่อนแคคตัสฟาร์มแบบ เฮ้ยเวลบ้านจะจะเกินเวลหนึ่งแล้วเวลบ้านจะเกินแล้ว
เออเหี้ยเออสิบห้าไปได้ถังน้ำมัน
ไม่ต้องนอนอะคืนเนี้ยเชื่อดิ
เฮ้ยอ๋อไอที่กูดูมันเป็นแบบลงถังน้ำมันเนี่ยอ๋อเวลสองเวลสองก็ได้ถังน้ำมันแล้ว
อ่าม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 า
อ๋อเรามีกระจิตกระใจทำละ
มามาเก็บเก็บเก็บ
จริงป่ะ
กูขุดกูขุดกูขุด
ทำไมคนอย่างไรว่าต้องดึงเหี้ยขึ้นมา
มามา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
ทางพวกฟาร์ม
พ่อตายสองโปไอ้เหี้ยโอ้
เอาก่อนเอาก่อน เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
สองคนเลยเหรอ
เอาแท็กเตอร์ก่อน
สี่แปดสองหกป่ะโฟก
สองโป นั่งเก็บแครอทต้องเก็บแครอทกับถั่วต้องเก็บแครอทกับถั่วต้องปลูกแครอทกับถั่วเว้ย
ห้าหก
เดี๋ยวทำไมไปซื้อกันมาสองร้อยกว่าบาทเนี่ย
โอ้เลยเหรอ ไม่ตั้งนานแล้วไงตั้งแต่เกมมันเข้าแรกๆเลย
ซื้อแต่เกม
ยังไม่ได้ refund เลย
แรก
ไม่งั้นไม่เลิกเวลสามสิบหรอกตะ
อ๋อนี่คือเป็นความผิดเราใช่ไหมที่เรากด refund มาเนี่ย
ใช่
เปิดเพลงให้ฟังดีกว่าป่ะ
ใช่
เฮ้ยรู้แล้วโอ้หน้าจอ stream มันผิด
ไอ้เพชร
ถูกเลยนะ
ผิดแปลก
อะไรนะบูม
แหกยิง
ฮะ
ถั่วกลับมาแล้ว
ต้องปลูกถั่วกับแครอทปลูกถั่วแครอท
ไอ้เพชรไม่เสียงดังว่ะ
โอ้ยจอ stream ไม่
เล่นพวกนี้ว่ะ
ถั่วพอแล้วถั่วพอแล้วถั่วพอแล้วเหลือแครอท
เป็นงี้ป่ะ นี่จอ stream อืม
ไม่เอาน้ำท่อมให้มันกินวะเอ้ยโตโตเลย
เนี่ยถ้าเป็นเราอ่ะเราเล่น Two Point Hospital ดีกว่า
ถอดหูฟังเล่นแล้วไม่ไหวแล้วร้อนจัง
แล้ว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 มันเล่นเพื่อนได้ไหมฮะ
ไม่ได้
เนี่ยตาก็เล่นคนเดียวไม่รักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออ
เฮ้ยแต่มันแต่มันจับผีได้ด้วยนะเว้ยถ้าแบบมีคนตายในโรงพยาบาลแล้วมันจะมีผี
เลย
ทำไมน่าจะใส่ไป ก็ห้องฟังเสียงเสียงกูไงก็หล่ออยู่แล้วอะ
แต่ว่าแม่บ้านอะจับผีได้แต่ไม่แม่บ้าน
เออช่างแม่ง
เหรอ
พอรู้แล้วรู้แล้ว
แม่บ้านใช้เครื่องดนตรีกู
เหี้ย
บูมคุยกับน้องตัวเองดีๆหน่อยสิ
โอเค โทษนะตา
ไม่ได้บวก
ไง
มึงต้องทำ quest เรื่อยๆก่อน
อ่ะมันต้องกินข้าวเหรอวะเล่นในเนี้ย
ผมเอาไม้ตั้งไว้นี่ใช่ป่ะเออแล้วก็เปิดเป็น
ต้อง ต้อง แดกผัก แดกผักไปแดกผักแล้ว
ลำโพง ลำโพงตัวนี้ลำโพงตัวนี้เออ เออ sound ใช่ไหมต้องเป็น Open Mixer ใช่ดิ
แครอท นั้น เฮ้ยเมื่อไหร่จะโตวะ
ต้องเป็น Open Sound Setting แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ไอ้แครอทจะโตหมดแล้วตรงเนี้ย
Speaker ของ High Radio Definition ตา มีใครได้ยินไหมเนี่ย อ๋อลืม ปรับ Discord อีกตัวนะ โอ้โห skip frame ด้วยอะ ไม่นะ